ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง
สวัสดีครับ Apollo Story
คือหม่ามี้อยู่ในกลุ่มที่เขาเข้ามาปรึกษาเรื่องลูกเยอะแยะเลย แล้วก็บางคำถามเนี่ยเราตอบในนั้นไม่ได้ เพราะว่ามันจะไปขัดแย้งกับ กลุ่มที่เขาคิดไปไม่ถึงว่าแบบนี้ก็ทำได้ด้วยเหรออะไรเงี้ย ทีนี้ก็ถ้าใครเน้นวิธีแบบดูแลลูกแบบไม่ต้องไม่ต้องมีขั้นตอนไปนอกบ้านไม่ต้องไปพบแพทย์เยอะๆบ่อยๆ ไม่ต้องกินยาไม่ต้องกินอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ย ก็มาทางนี้ถูกต้องแล้วค่ะ อย่างเช่น สิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับลูกก็คือ อะไรเอ่ย
ความรักครับ
ใช่หนึ่งความรัก แล้ว เรื่องเนี้ยเรื่องสั้นๆง่ายๆนะ ยืนนานไม่ได้เมื่อยแก่แล้วอ่า เรื่องสั้นๆง่ายๆก็คือทำไมลูกถึงติดมือถือเพราะว่าลูกไม่มีอะไรทำใช่ไหม ใช่ไหม
ก็ส่วนหนึ่ง อีกอย่างอันนี้คือสำคัญนะ พ่อแม่ไม่มีเวลาให้
เพราะว่าไม่มีเวลาให้
ใช่ครับ
ก็เลยไปเล่นมือถือเลยใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ก็จะมีอีกแบบหนึ่งพ่อแม่บางกลุ่มก็จะพูดว่าก็ฉันเหนื่อย ฉันอยากพักผ่อน ทีนี้เข้าเรื่องกันเลยมันไม่มีวิธีที่พ่อแม่ได้พักผ่อนด้วยแล้วก็ลูกก็ได้มีกิจกรรมด้วยโดยการผ่านกิจกรรมมาร์กหน้าคุณแม่
Wow.
ดีไหมดีไหม
ดีดีครับ
เด็กๆอ่ะก็จะได้เรียนรู้ตั้งแต่ผสมมาร์กแล้วก็ ผสมน้ำลงไปแล้วทำยังไงให้มันเป็นครีมที่พอที่ที่จะเอาไปมาร์กหน้าคุณแม่ได้เสร็จแล้วมาร์กที่เราเลือกใช้นะคะเราจะเลือกใช้มาร์กที่มันแบบ ลอกออกมาเนี่ยลอกมาฟืดเป็นแผ่นเลยเพื่อป้องกันการสกปรกเลอะเทอะแต่มาร์กที่เลือกใช้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่ามาร์กคล้ายๆเนื้อซิลิโคนอ่ะน้องฟอน
หรือซิลิโคน
ใช่ใช่เพราะว่ามันแปะแปะไปแล้วก็สามารถแบบลอกออกมาเป็นหน้ากากได้เลยแต่ทีเนี้ยตรงนี้แหละมันจะเกิดความสนุกก็เพราะว่าเด็กๆเนี่ยจะได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กจะได้ฝึกการสังเกตว่าเอ๊ะจะทำไงให้ให้มาร์กมันเป็นแผ่นได้ ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูกันเนาะว่าวิธีทำขั้นตอนเป็นยังไงถ้าผู้ปกครองคนไหนสนใจที่จะ
อ่า
ฝึกลูกแนวแบบให้ผู้ปกครองได้ผ่อนคลายด้วยแล้วก็ให้ลูกได้เรียนรู้ด้วยก็ติดตามกันนะคะแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะพ่อก็เหนื่อยแม่ก็ล้าแล้วเราจะทำไงเพื่อให้ลูกมาทำกิจกรรมร่วมกัน กิจกรรมนี้ก็คือเราได้ดูแลพ่อด้วยแล้วก็แม่ก็จะได้พักผ่อนพ่อกับลูกจะได้มีเวลาร่วมกันเพราะว่าพ่อไปทำงาน ลูกกับพ่อก็จะไม่ได้มีกิจกรรมร่วมกันเราก็หากิจกิจกรรมเชื่อมโยงใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อันนี้น้องฟอนทำอะไรให้ป้าป๋าครับ
อืม นวดหน้าทำหน้าครับ
นวดหน้าทำหน้าสปาหน้าใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะมีความละเอียดตรงที่ว่าฟอนได้สัมผัสหน้าป๊าป๋าเวลามันแห้ง เพราะว่าเนี่ยพอพอกลงไปเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนครีมดีท็อกหน้าเนาะใช่ไหม ดีท็อกหน้าแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะลอกออกมาเป็นแผ่นเลย แต่มันจะเป็นแผ่นหรือไม่เป็นแผ่นก็ต้องขึ้นอยู่กับการผสมแล้วก็จังหวะการ การแปะป้ายพอกไว้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวนี้น้องฟอนก็ฝึกทำเนาะ ทีนี้ป้าป๋ารู้สึกไงกับผลงานนี้บ้าง
อืม ยังไม่ได้ถามเลย แต่ว่าน่าจะ หน้าน่าจะโล่งขึ้น
เพราะเขาหลับใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ เขาได้พักผ่อนด้วยแล้วน้องฟอนทำให้ป้าป๋ารู้สึกผ่อนคลายรู้สึกดีไหมลูก
รู้สึกดีครับ
มันก็เป็นความรู้สึกว่าเออนอกจากเราจะสร้างความวุ่นวายได้แล้ว เราก็ยังสร้างความ ความสบายใจ การผ่อนคลายให้กับคุณพ่อด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ต่อไปก็จะทำอีกไหมแบบเนี้ย รู้สึกดีไหม
ถ้ามีโอกาสก็ทำอีกครับ
รู้สึกสนุกใช่ไหม
สนุกครับ
เอาไว้น้องฟอนโตกว่านี้เดี๋ยวหม่ามี้ทำให้น้องฟอนบ้าง เดี๋ยววันหลังเนี่ยหม่ามี้จะทำกิจกรรมผ่อนคลายแบบนี้ให้น้องฟอน แต่ว่าให้ท่านผู้ชมติดตามชมกันว่าจะทำอะไรนะที่จะมีความสุขกับเด็กๆ เผื่อจะได้เอาไปทำกับลูกกัน ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นกิจกรรมอะไรดีนะ ตอนนี้ สิบเอ็ด ขวบใช่ไหม กล้าม
สิบเอ็ดครับ
กล้ามเนื้อเริ่มเปลี่ยนแปลง มันจะมีอาการปวดใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ปวดเพราะอาการยืดของกล้ามเนื้อการขยายของกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันหลังเราลองมาทำคลิปคลายกล้ามเนื้อสำหรับเด็กตัวยืดดีไหม
ดีครับ
ยิ้มรอเลยสิ
<chuckles>
ชอบใช่ไหมล่ะ
ชอบครับ
เอาเป็นนั้นว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่อยากจะได้วิธีการเล่นกับลูก กิจกรรมที่ทำร่วมกันกับลูกแบบที่ไม่กระทบกระเทือนความวุ่นวายของในบ้านเพิ่มขึ้นแล้วก็มาติดตามช่องนี้ได้เลยเนาะ
ครับใช่
เพราะว่าเราเอาเรื่องจริงที่เราใช้ชีวิตกันอยู่แบบเนี้ยมาทำเป็นคลิปวิดีโอเผื่อว่าบ้านไหนที่ไม่มีใครช่วยเลี้ยงลูก เลี้ยงลูกกันเองจะได้มาช่วยๆกันแชร์ประสบการณ์ แล้วก็
ใช่
บางทีก็เลี้ยงลูกอยู่ก็คิดไม่ออกเนาะว่าวันๆจะทำอะไรบ้าง เราก็เป็นตัวเลือกนะลูกเนาะ
ครับ ครับ
ให้กับพ่อๆแม่ๆได้ได้มาทำกิจกรรมแบบนี้ นี่ก็ลอกออกแล้วนะ
โอ้ลอกออก
อุ๊ยใส่กิ๊กเลยใช่ไหม
อุ้ย ใส่กิ๊ก
ป้าป๋าก็ดีใจตรงนี้แหละที่ที่หน้าตาใสกิ๊กเลย เหมือนไปทำเบบี้เฟสมาเลยอ่ะ
ครับ อันนี้เพิ่ง เพิ่งลอกครั้งแรกมันก็เลยดูเละๆหน่อย
<chuckles> ใช่ๆแต่ก็ดีแล้ว ได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก ฝึกการสังเกต แล้วก็ฝึกความอดทนเนาะ
ครับ
ใช่ไหม อยากให้ผู้ปกครองเนี่ยช่วยแชร์ไปให้กับบ้านที่อยากหาสื่อการเรียนรู้ให้ลูก เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายมากเราไม่ต้องจ่ายเงินเนาะ ไม่ต้องจ่ายเงินเยอะเลย
ใช่ครับใช่
อาจจะจ่ายบ้างนิดหน่อย
แต่น้อย
อืม แต่น้อยดีกว่าที่แบบว่าเราต้องไปจ่ายอะไรเยอะแยะซับซ้อนแล้วได้ประโยชน์แค่อย่างเดียวเนี่ย ทำ ทำกิจกรรมนี้กิจกรรมเดียวได้ประโยชน์หลายคนเลย
คือเอาจริงๆนะทำแบบเนี้ย มันหายเร็ว หายเร็วมาก แค่ แค่ขออีกนึง พ่อแม่มีเวลาให้หน่อย
ใช่ พ่อแม่มีเวลาให้หน่อย แล้วก็ไว้ใจลูกหน่อยว่าลูกจะไม่ได้ทำหน้าพัง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ